สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมยางพาราช่วงนี้ถึงได้ลดลงลดลงไม่มีที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเหมือนเดิมนั่นเองและก็ทำไมยางพาราของไทยและก็มีการส่งออกลดลงครึ่งหนึ่งในรอบ10
สวยไหม
ปีนี่เองครับว่า
กรีดแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมาเปรียบเทียบย้อนหลังให้ดูกันด้วยนะครับว่า
เขียว
ย้อนหลังไปดูว่าในช่วงของปีอะไรที่เราส่งออกยางพาราได้มากกว่านั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เขียวแล้ว กรีดแล้ว
เพราะอะไรยางพาราไทยส่งออกลดลงครึ่งหนึ่งในรอบ10 ปีวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า
สวยงามใบเขียวอลาม
และก็รู้หรือไม่ว่าประเทศไทยส่งออกยางพารามูลค่ากว่า
สวนยางที่บึงกาฬ
176,000 ล้านบาทเรียกได้ว่ามากเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีที่ผ่านมานั่นเองแม้ประเทศไทยของเราจะดูเป็นแชมป์แห่งการส่งออกยางพาราแต่มูลค่าการส่งออกที่เราเห็นนั้นลดลงมากเกินกว่าครึ่งหนึ่งในรอบ10 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดยางพาราของไทยเราและก็อุตสาหกรรมยางพาราของไทยเราในช่วงนี้เราก็จะมาดูกันว่ายางพาราเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของบ้านเรามีพื้นที่การปลูกทั้งหมดในประเทศไทยมีมากกว่า 24 ล้านไร่นั่นเองมีการเพาะปลูกมากที่สุดในบริเวณภาคใต้เนื่องจากสามารถเติบโตได้ดีในสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนั่นเอง โดยใน 3 จังหวัดที่มีการปลูกยางพารามากที่สุดก็คือได้แก่สุราษฎร์ธานี สงขลา นครศรีธรรมราชสำหรับยางพาราต้นหนึ่งนั้นนอกจากจะมีน้ำยางสดจากการกรีดยางของเกษตรกรแล้วยางพารายังสามารถนำไปผลิตเป็นวัตถุดิบเพื่อให้ธุรกิจนำไปผลิตเป็นสินค้าต่อเรียกกันว่าผลิตภัณฑ์ขั้นกลางรวมถึงเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเช่นยางล้อรถและถุงมือยางอีกด้วยนั่นเองครับตัวอย่างผลิตภัณฑ์ขั้นกลางของยางพาราก็มีหลายๆอย่างด้วยกันครับก็คือยางแท่งเกิดจากการนำยางก้อนถ้วยมาสับอัดและบดให้เป็นแท่งนั่นเองครับยางแผ่นรมควันเกิดจากการนำยางสดใส่ตะแกรงเติมสารลงไปจากนั้นจึงขึ้นรูปนำไปตากแห้งและก็รมควันนั่นเองครับมาดูที่น้ำยางข้นเกิดจากน้ำยางสดที่แยกน้ำออกไปเพื่อให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับประเทศไทยผลิตภัณฑ์ ขั้นกลางนี้เองเป็นสินค้ากลุ่มยางพาราที่มีการส่งออกคือมากที่สุดนั่นเอง โดยมีการส่งออกไปยังต่างประเทศสัดส่วนกว่า 80% ของการแบ่งออกเป็น 37% เป็นของยางแท่ง 21% น้ำยางข้น 12% ยางแผ่นรมควันนั่นเอง โดยตลาดที่มีการส่งออกมากที่สุดก็คือไปที่ประเทศจีน สาเหตุที่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้กลายเป็นที่ต้องการ เพราะมันเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของสินค้าหลายๆชนิดนั่นเองครับสำหรับยางแท่งและยางแผ่นรมควันมักจะนำไปผลิตเป็นยางล้อรถนั่นเอง น้ำยางข้นสามารถนำไปผลิตเป็นถุงมือยางท่อยางและถุงมือยางอนามัยได้ โดยไทยเองก็มีความได้เปรียบเพราะว่ามีผลผลิตตั้งต้นจากสวนยางเป็นน้ำยางสด เราจึงสามารถแปรรูปเป็นสินค้าขั้นกลางได้อย่างหลากหลายนั่นเอง แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดและมาเลเซีย ผู้ส่งออกยางพารารายใหญ่รองจากไทย ที่สามารถผลิตสินค้าขั้นกลางได้เพียงยางแท่งเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามหากเราไปดูมูลค่าการส่งออกยางพาราของไทยย้อนหลังไปทั้งหมด 10 ปีก็พบว่าเมื่อปี 2554 นั้น มูลค่าส่งออกที่ 382,903 ล้านบาท ปี 59 มูลค่าส่งออกที่ 155,757 ล้านบาท ปี 64 มูลค่าการส่งออกที่ 176,002 ล้านบาทนั่นเอง จะเห็นได้ว่ามูลค่าการส่งออกยางพาราไทยหายไปกว่าครึ่งคำถามที่ตามมาก็คือมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนั่นเอง อย่างแรกเลยก็เพราะว่าประเทศจีนขยายพื้นที่การปลูกยางเพิ่มขึ้นมาแข่งด้วยนั่นเอง โดยเฉพาะการเข้าไปลงทุนขยายพื้นที่ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของไทย มีทั้งลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า รวมถึงมีการขยายพื้นที่การปลูกภายในประเทศตัวเองด้วยนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ไทยจึงส่งออกยางพาราไปยังจีน ซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลักได้น้อยลง ซึ่งนอกจากไทยแล้วอินโดนีเซียผู้ส่งออกยางพาราอันดับ2ของโลกก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ไม่แตกต่างจากไทยนั่นเองครับว่าอนาคตยางพาราจะเป็นอย่างไรนั่นเอง เรื่องถัดไปก็คือยางแผ่นรมควันไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากอุตสาหกรรมยางล้อรถหันไปใช้ยางแท่งมากขึ้น ด้วยเหตุผลที่ว่าสามารถควบคุมคุณภาพในการผลิตได้มากกว่ากันนั่นเอง แม้ว่าไทยจะส่งออกผลิตภัณฑ์ยางแท่งอยู่ไม่น้อย แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพด้อยกว่ายางแท่งของอินโดนีเซียนั่นเองครับ เพราะผลิตจากยางแห้งหรือเศษยาง ในขณะที่อินโดนีเซียผลิตระดับที่พรีเมียมมากกว่าเรานั่นเองพอเป็นแบบนี้จึงทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นผู้นำด้านการส่งออกยางแท่งคุณภาพดีมานานแสนนานและสามารถรักษาส่วนแบ่งการตลาดได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งคือสัดส่วนการใช้ยางสังเคราะห์ทั่วโลกก็มีการใช้เพิ่มสูงขึ้นด้วย จาก เนื่องจากยางสังเคราะห์ผลิตขึ้นจากปิโตรเลียม จึงสามารถควบคุมคุณภาพการผลิตล้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า และแม้ภายในล้อเส้นยางเส้นหนึ่งจะมีการผสมระหว่างยางสังเคราะห์และยางธรรมชาติ แต่หากไปดูสัดส่วนความต้องการใช้ยางธรรมชาติต่อยางสังเคราะห์ พบว่าในเกือบทุกทวีปมีการใช้ยางสังเคราะห์มากกว่า 60% แล้ว สรุปก็คือยางพาราไทยพืชความหวังของชาวสวนยางก็เรียกได้ว่ากำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ว่าจะไปข้างหน้าต่ออย่างไรจะได้กำไรหรือลงทุนแล้วก็ขาดทุนทำ เกษตรกรเกี่ยวกับสวนยางพาราในอนาคตนั่นเอง ทั้งความท้าทายจากประเทศเพื่อนบ้านที่ปลูกยางพารามากขึ้น ตลาดส่งออกหลักอย่างจีนที่นำเข้ายางพาราก็นำเข้าน้อยลง และกระแสการใช้ยางสังเคราะห์ที่เพิ่มสูงขึ้นเอามากๆ ทั้งหมดนี้ก็อาจเป็นไปเพราะเรายังพึ่งพาการส่งออกยางพาราในรูปแบบของวัตถุดิบมากเกินไปนั่นเอง ไม่มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงพอที่จะเป็นการต้องการในตลาดโลก จึงเป็นการเปิดความเสี่ยงในวันที่เกิดความผันผวนของยางพารา และความต้องการในตลาดโลกที่เปลี่ยนไปความท้าทายอุตสาหกรรมยางพาราไทยวันนี้ ก็น่าจะเป็นการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากยางให้เป็นแบรนด์ให้ได้และส่งเสริมการแปรรูป เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชเศรษฐกิจของเราให้เป็นที่ต้องการในตลาดโลกให้ได้นั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ที่ผมเอามาวิเคราะห์และเล่าให้ฟังนั่นเองครับ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากลงทุนแมนด้วยนะครับ ที่ให้ความรู้ที่ดีๆ กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา และก็หวังว่ารัฐบาลจะได้มีการเข้ามาดูแลและจัดการให้ราคายางพารามีเสถียรภาพอีกต่อไปนั่นเองครับ